สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จะพามาทำกล้วยบวชชีนะจ้าพี่น้อง ใส่กะทิลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ ต่อด้วยน้ำตาลทราย กะเอานะจ๊ะพี่น้อง มักหลายกะใส่หลายหวาน มักน้อยกะใส่น้ำตาลน้อยๆ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนำจ้ะพี่น้อง คนเลยจ้ะพี่น้อง คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็รอเดือด แล้วเราค่อยใส่กล้วยลงไปนะจ๊ะ ให้น้ำตาลละลายก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็รอกะทิฮ้อนจักหน่อยเนาะจ้ะ เราจะมาใส่กล้วยลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำเริ่มฮ้อนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็จะเอากล้วยใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้เราเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ใส่กล้วยลงไปเลยจ้า กล้วยบวชชีแบบง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านๆเฮา บ่ต้องไปอิหยังมากมายกับอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ รอน้ำเดือดนะจ๊ะ เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง น่ากินบ่จ้ะพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เราก็จะตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทิพย์คนศรีสะเกษนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ